เทวดาเจ้าข้าถ้าจะอ่อนละวันเราสองคนผจญเผชิญอะไรจะไม่
ขอโทษค่ะ คุณสการอยู่ห้องไหนคะ
คุณสการเหรอคะ คุณสการอยู่ห้อง5606ค่ะ
อ๋อ ไม่ไปเยี่ยมแต่แซมด้วยกันเหรอจ๊ะ
คือคุณป้าเข้าไปก่อนดีกว่าค่ะพอดีว่าชิโรไม่ได้มีอะไรติดมือมาด้วยนะคะ
คิดมากนะจ๊ะคนกันเองไปเถอะไป
ไม่ดีหรอกค่ะคุณป้า เดี๋ยวชิโรตามไปนะคะ
ก็ได้จ้ะ ไปค่ะ
ชิโร่ เราว่าเจ้าเนี่ยแปลกๆไปนะ ท่าทางเจ้าเนี่ยเหมือนไม่อยากจะไปเยี่ยมผู้กองสการ หรือว่าไอ้ที่เราคุยกันไว้เจ้าก็เลย
เปล่านะ เราไม่ได้แม้แต่จะคิด
แน่เหรอ
แน่สิ แค่คิดว่าเราต้องลงเอยกับพวกมนุษย์อะเราก็รับไม่ได้แล้วนี่เจ้าอย่ามาเซาซีถามวุ่นวายได้ไหม เดี๋ยวเราออกไปหาของเยี่ยมแล้วเจ้าก็เอาไปให้เขาด้วย
อ้าว ก็ ไหนบอกว่าไม่ชอบขี้หน้าแล้วจะไปซื้อของมาฝากเขาทำไมแล้ว ซับซ้อนเหมือนมนุษย์ขึ้นทุกวัน
เป็นยังไงบ้างอะตาแซม เจ็บมากไหมลูก
นิดหน่อยนะครับแม่ แค่โดนยิงเอง อีกไม่กี่วันก็กลับไปทำงานได้นะครับ
โดนยิงเนี่ยนะบอกว่านิดหน่อยแม่ถามตารันแล้วตารันบอกว่าถ้าตามไปช่วยไม่ทันเนี่ยนะตาแซมแม่จะต้องจัดงานศพให้แทนแน่ๆ
โอ้ยแม่ครับ ไปฟังอะไรรันมาครับขี้โม้อวดเก่ง
เอ้าไอ้เวรนี่ ฉันอุตส่าห์ช่วยแกนะแกน่าจะขอบใจฉันมากกว่าไม่ใช่มาว่าฉันขี้อวดขี้โม้แบบเนี้ย
โอ้ย
โอ้ครับ
อ้าว แล้วหนูชิโร่ล่ะจ๊ะ
ชิโร่เขาให้เอากระเช้ามาเยี่ยมผู้กองนะครับ
มาด้วยกันแล้วทำไมถึงไม่เข้ามาล่ะ
คือ ชิโร่เขากลัวว่า ผู้กองจะไม่พอใจเวลาที่เห็นหน้าชิโร่ครับเดี๋ยวอาการจะกำเริบ
นี่ น้องสาวนายเวอร์เกินไปนะ
ยังจะไปว่าเขาอีก เขาเนี่ยอุตส่าห์มีน้ำใจเนี่ยดูซิ เราเนี่ยคอยแต่จะหาเรื่องเขานะจนเขาเข้าหน้าเราไม่ติดแล้ว
โอ้ยแม่
โอ้ย
นี่ผมเจ็บอยู่นะแม่แม่เข้าข้างคนอื่นเนี่ยครับ
ขอโทษขอโทษ
งั้นผมขอตัวก่อนนะครับคุณป้า จะออกไปคุยกับคุณชิโร่หน่อยครับ คุณชิโร่จะได้สบายใจเมื่อรู้ว่าไอ้แซมไม่เป็นอะไร
จ้ะ
ครับ คุณชิโร่ครับ
ผู้กองสการเป็นยังไงบ้าง
ไม่เป็นไรมากหรอกครับ เพราะไม่โดนจุดสำคัญอะไร หมอบอกพักอีกไม่กี่วันก็กลับบ้านได้แล้วล่ะครับ แล้วนี่ทำไม คุณไม่ไปเยี่ยมไอ้แซมมันเองล่ะครับ
คือ คู่แท้ของเรา ผู้กองหน้ายักษ์
เราเป็นคู่แท้ที่ไม่มีวันพรากจากกัน สวรรค์ต้องการให้เราอยู่ด้วยกันจนชั่วชีวิต
คือฉันไม่ค่อยถูกโฉลกเขาสักเท่าไหร่อ่ะกลัวว่าถ้าเกิดว่าเขาพูดอะไรไม่เข้าหูฉันแล้วฉันจะทำให้เขาเจ็บมากกว่าเดิม
โอ้โห คุณนี่เป็นคนดีจริงๆเลยนะครับเนี่ยขนาดคุณไม่ชอบขี้หน้าไอ้แซม คุณยังบอกให้ผมเนี่ย ไปช่วยชีวิตมันอีก ผมไม่เคยเจอผู้หญิงคนไหนนะครับ ที่มีจิตใจเมตตาธรรมได้อย่างคุณมาก่อนเลยครับ
การทำความดี ควรจะทำให้เป็นเรื่องปกติจนติดเป็นนิสัย แต่มนุษย์ไม่ชอบทำความดี เพราะทนกิเลสยั่วยุไม่ได้ และอีกอย่าง คุณป้าก็ดีกับฉันมาก ฉันไม่อยากเห็นท่านเสียใจที่ต้องเสียลูกชายไปก่อนวัยอันควร
โห ชิโร่ครับ คุณนี่ งามทั้งกาย งามทั้งใจ ผมชักเชื่อจริงๆแล้วนะครับว่า คุณน่ะเป็นนางฟ้ามาจาก Sruang สวรรค์จริงๆอ่ะ
นี่คุณเชื่อจริงๆเหรอผู้กอง
ใช่แล้วครับ และผมก็เชื่อว่า เหตุผลเดียวที่คุณมาพบกับผมที่นี่ เพราะคุณจะมาเป็นเนื้อคู่กับผมไงครับ
เนื้อคู่
ถูกต้องแล้วครับ ผมเชื่อว่าถ้าคุณได้นิมิตอีกครั้งหนึ่ง ในนิมิตของคุณ จะต้องเห็นภาพผมกับคุณ อยู่ด้วยกันจนแก่จนเฒ่า ลองดูสิครับ
นี่ผู้กองคุณเข้าใจผิดไปใหญ่แล้วนะฉันไม่ใช่นางฟ้าและฉันก็ไม่ใช่เนื้อคู่คุณด้วย
คนอะไรอ่ะ เขินและแก้มแดงแดง น่ารักเป็นบ้าเลยอ่ะ
เอา ชิโร่ นี่เจ้าหายไปไหนมาเนี่ยคุณป้าถามหาอยู่รู้ไหม
อุ้มสมเราอยู่ที่นี่ไม่ได้แล้วนะ
ทำไมอ่ะ
ผู้กองดารันเพิ่งมาสารภาพรักกับเราเมื่อตะกี้นี้อ่ะ
ฮะ
ผู้กองดารันพูดกับนางบ้านั่นแบบนี้เลยเหรอ
เต็มสองหูเลยชัดแจ๋วเป๊ะไม่มีผิดเพี้ยนแน่ๆ
ทำไมแกมั่นใจนักอะ
อย่างนี้เว้ย ฉันเนี่ยไปโรงพยาบาลเพราะว่ามีแมลงบินเข้าหูฉันก็เลยให้คุณหมอเนี่ยล้างและแคะหูให้พอมีแมลงออกมาแล้วใช่ไหมมันก็มีขี้หูตามออกมาเว้ยขี้หูเนี่ย
พอได้แล้วยายเอ๋ยฉันไม่ได้อยากฟังเรื่องขี้หูแก
เป็นน้ำ
หรือว่าที่ยายมัดหมี่พูดกับฉันวันนี้ มันจะเป็นเรื่องจริง
นางนั่นมันว่าอะไรหรอ
แต่งหน้าเสร็จแล้วอ่ะพี่ช่วยเร่งทีมงานให้สิได้ไหมคะวันนี้สิเหนื่อยมากแล้วอ่ะวิ่งลอกมา3 งานอยากรีบถ่ายแล้วก็รีบกลับอ่ะ
ค่ะเดี๋ยวพี่จะไปแจ้งให้นะคะ
คุณสีขา ถ่ายแบบกับสุนัขเนี่ยเหนื่อยหน่อยนะคะกว่าจะรอมันอึกว่าจะรอมันฉี่กว่าจะรอมันกินโอ๊ยนานนานค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยเราถ่ายแยกก็ได้นะคะแล้วค่อยช่างภาพตัดต่อเอาอ่ะจะได้ไม่ต้องเสียเวลามากไง
คุณสีรีบเหรอคะ อ๋อหรือว่าคุณสีมีนัดเดทคะ เห็นน้องๆนักข่าวสายบันเทิงนะคะเมาส์กันให้ฟังอะค่ะว่าตอนนี้คุณสีน่ะฮอตมากเลยค่ะมีหนุ่มๆมาขออาสาดามใจกันเพียบเลยใช่ไหมคะ
พี่พอแล้วค่ะ เดี๋ยวสิจะไปถามพี่โซนเองว่าคนกับหมาเนี่ยจะถ่ายใครก่อน
พี่คะฝากมาด้วยค่ะ เดี๋ยวค่ะคุณสี่คะเดี๋ยวค่ะ ฉันต้องขอโทษจริงๆนะคะที่พูดจี้แผลในใจของคุณนะคะ
ฉันไม่มีแผลอะไรให้ใครมาจี้หรอกค่ะแต่ก็แค่รำคาญพวกนักข่าวอะที่ชอบขุดคุยเรื่องเก่าๆขึ้นมา และถ้ายังคิดจะฟื้นฝอยอยู่อีกแล้วก็สิจะให้คุณป๋ามาคุยเองถึงสถานีเลย
ค่ะเดี๋ยวฉันจะบอกพวกน้องๆนักข่าวนะคะให้เลิกเล่นเรื่องนี้เลยนะคะแต่ว่า ถ้าข่าวมันออกมาจากฝั่งผู้กองดารันล่ะคะเรื่องนี้ก็ไม่จบนะสิคะ
ข่าวอะไรอ่ะ
เอาเถอะค่ะ ถือแก่ว่าเห็นแก่ผู้หญิงด้วยกันนะคะ เนี่ยค่ะน้องๆนักข่าวนะคะเขาส่งมาให้มันหมี่ดูอะค่ะมันหมี่ก็เลยรีบบอกเลยนะคะว่าอย่าเพิ่งเอาเรื่องนี้ไปเล่นข่าว คือมันหนีรู้นะคะว่าเรื่องนี้มันเซนซิทีฟกับคุณสิมากเลยอะค่ะ
บ้าชิโล
นี่ ถึงขนาดแบบนักข่าวเอาหลักฐานมาให้แกแล้วแกยังเฉยอยู่เนี่ยนะ
ใครว่าฉันเฉยล่ะที่ฉันข้าวปลาไม่กินมาฉันเครียดลงกระเพาะอยู่นี่แหละ ยายเอ๋ย แกบอกฉันมาสิ นางบ้านั่นมันมีดีกว่าฉันตรงไหนอะทำไมคนต้องไม่เชื่อมันเป็นตุเป็นตะว่ามันเป็นนางฟ้าจริงๆแล้วมันเป็นแม่มดส่วนฉันเป็นนางฟ้าใช่ไหมว่าฉันสวยกว่ามันใช่ไหมยายเอ๋ยได้ยินไหมฉันสวยกว่ามันได้ยินไหมฉันสวยกว่ามัน
โอ๊ ยแกเลิกเขย่าฉันได้แล้วฉันไม่ใช่เซียมซีนะที่แกเขย่าแล้วจะมีคำตอบมาให้แก
คอยดูนะ ฉันไม่ยอมแน่ คนอย่างสิริสุดาเสียอะไรเสียได้แต่เสียหน้ายอมไม่ได้
ไม่น่าเชื่อเลยนะ นางฟ้าคนเก่งที่แม้กระทั่งอสูรยังไม่กลัว กลัวเสียงโทรศัพท์ซะงั้น
อุ้มสม เราไม่ได้กลัวเสียงโทรศัพท์แต่เรากลัวผู้กองกำลังโทรมาหาเราตั้งหาก
อ้าวยังไม่รับเลยแล้วเจ้าจะรู้ได้ไงเป็นผู้กองดารัน
ก็ตั้งแต่เราโดนเนรเทศลงมาอยู่บนโลกมนุษย์มีใครรู้จักเราบ้างฮะ แล้วเวลาดึกดึกดื่นดื่นแบบนี้ด้วย ไม่พ้นมีอยู่คนเดียวอะ
ไม่ลองก็ไม่รู้ <laughs> ฮัลโหล สวัสดีครับผู้กองดารัน อ่ะ ชิโลอ๋อชิโล
ไม่อยู่ บอกไปว่า เราหลับไปแล้ว กำลังจะ
โอ้โห เล่นอย่างนี้เลยเหรอชิโล ฮ่า <laughs> คือผู้กองครับ <laughs> ชิโลหลับแล้ว อ่าฮะ ฮะ ได้ เดี๋ยวจะบอกให้นะว่าผู้กองฝากบอกว่าคิดถึงชิโล แค่นี้นะสวัสดี นั่นไงเจ้าไม่ได้หลับเจ้ามุสานี่ชิโล
เมื่อกี้เราหลับ แต่ตอนนี้เราตื่นเฮ้
นี่ เจ้ารู้ไหม ว่าเจ้าเนี่ยนะยิ่งอยู่บนโลกมนุษย์นานเท่าไหร่ เจ้าเนี่ยนะยิ่งเจ้าเล่ห์ไม่ผิดกับมนุษย์มากขึ้นเท่านั้นน่ะ
พอได้แล้วอุ้มสมหยุดเทศนาเราสักทีได้ไหมเราพยายามตัดปัญหาไม่ให้มันบานปลายไปมากไปกว่านี้
แหละ โดยการหนีหน้าอีตาผู้กองดารันเนี่ยนะ โอ้โหรู้ไหมว่าอีตาผู้กองคนนี้เขาถือคติประจำใจว่าตื้อเท่านั้นถึงจะชนะใจยิ่งเขาเคยตื้อคุณสีสำเร็จแล้วเนี่ยนะภาษาอะไรเขาจะไม่ตื้อเจ้าฮะ
แล้วเจ้าจะให้เราทำยังไงล่ะเรามาที่นี่นะเพื่อแก้ไขปัญหาให้ผู้กองนาราของคุณสิริสุดากลับมาแต่งงานกันอีกครั้งไม่ใช่มาเป็นตัวสร้างปัญหาซะเองอะ
อย่างนี้เนี่ยนะ มันต้องใช้วิธีน้ำยอกต้องเอาน้ำบก
เทวดาเจ้าขาถ้าจะไปกันใหญ่
วิธีอะไรของเจ้าฮะ
เรารักกันได้ไงเป็นใครเป็นใครก็รักไม่ทันฉันกับเธอคนนี้นี่แค่ลิ้นและฟัน
ที่ฉันจำเป็นต้องมาหาคุณ
มาคู่กันก็คงวุ่นวา
เพราะเรื่องผู้กองดารัน
ยเทวดาเจ้าขาถ้าจะอ่อนละวน